ลาซัดเสิร์ฟลูกนี้เอาครับดักมาได้ครับเกาหลีตั้งขึ้นมายังไงลูกนี้โอ้ย โอ้โห ทำได้ดีครับเกาหลีนะครับ เป็นแต้มของเกาหลีพอยเกาหลี แต่กุศเสิร์ฟลูกนี้โอ้โหเปิดได้ดีครับมาเลเซียตั้งขึ้นมาอัสลานฟันแบ็กเรียบร้อยเลยครับ เป็นแต้มของมาเลเซีย ตีตื้นขึ้นมาแล้วครับมาเลเซียโอ้โหหลังจากที่ห่างมาถึงสี่ลูกขยับมาห่างแค่หนึ่งลูกช่องว่างระหว่างใจอยู่แค่หนึ่งลูกนะจ๊ะขอบอก หกต่อห้า เกาหลียังเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ แทกุลครับ ริมแทกุลเสิร์ฟลูกนี้ มาเลเซียตั้งขึ้นมาได้ซันแบ็กกลับโอ้ยยังได้ครับมาชิงมาโดนแล้วลูกนี้ยังสีสาโขกไปเอาครับโอ้ยเรียบร้อยเลยนะครับมา ดักไม่อยู่ครับเกาหลีใต้ครับ โอ้โห เอาละ โอ้ถ้าแข่งแบบนี้นี่ ผมว่าเล่นถึง สามเซตแน่นอนฮะตอนนี้สกอร์หกเท่าครับ หลังจากที่มาเลเซียตามมาสี่ลูกนะฮะตอนนี้ตีเสมอนะครับ เรามาดูเกมเสิร์ฟของลาซัสครับมาเลเซีย ตัวเสิร์ฟครับ หกเท่าครับ อัสลาดโยนให้กับลาซัสครับ เสิร์ฟลูกนี้เอาครับเปิดเข่าได้ดีครับเกาหลีใต้ก็ขึ้นมายังไงจ้าลูกนี้ซันแบ็กเรียบร้อยเลยครับเอาละแหมเขาซันแบ็กได้แล้วก็ซันแบ็กกลับไป ไม่ยอมเหมือนกันครับเกาหลีใต้ นี้สิบเอ็ดต่อสิบครับมาเลเซียเกาหลีเสิร์ฟลูกนี้ เปิดขึ้นมายกมาให้กับอารัสลูกนี้ซันแบ็กยังแกะมาได้ครับมาดูชองจูซันแบ็กกลับโอ้เตะล็อกข้างเท้าได้ครับลูกนี้ต้องแก้ไปลูกนี้โอ้เอาครับยังเกี่ยวมาได้เกาหลีขึ้นซันแบ็กกลับโอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่ฮะบอกแล้วนี่ถ้าไม่ได้ดูเกมนี้นี่โอ้โห สุดๆจริงๆ โอ้ดักเกมได้ถูก สิบสองต่อสิบครับ อุ้ยเปิดศีรษะล้นฮะเป็นจังหวะทำแต้มของเกาหลีครับสองสูลูกนี้โอ้ซันแบ็กได้ดีครับเรียบร้อยเลยเลยครับ สองซูครับตัวเตะนะฮะสองซู สองซู เย่ ยกสูยกสู ยกสู สิบสามต่อสิบ พิษณุโลกแพร่ไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้คู่สุดท้ายของตะกร้อลีกใครชนะโอ้เสิร์ฟได้ครับตัดจอดได้สวยครับแทกุลนะครับลีแทกุลนี่ตัวเสิร์ฟและดาวรุ่งของ เกาหลีใต้ครับ แหมลูกเสิร์ฟเกมเมื่อกี้นี้แหม ตัดหยอดนี่ได้ แหม หยดย้อยจริงๆ เป็นเสิร์ฟครับมาเลเซียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับสิบต่อสิบสี่ตามอยู่สี่ลูกครับกลับมาตามและมาเลเซีย มาดูเกมเสิร์ฟของราซัสครับ ราซัสเสิร์ฟเอาลูกนี้เสิร์ฟหลุดหลังไปครับเป็นแต้มครับ เกาหลีใต้นำไปเป็นสิบต่อสิบต่อสิบครับ ลีทำกุลเสิร์ฟลูกนี้โอ้เสิร์ฟนี้หนักไปนิดนึงฮะหลุดหลังไปเยอะครับ กรรมการบอกว่าเอานะแม่กองเชียร์บอกว่าอินแม่ ให้มันได้อย่างนี้สิจ๊ะ ลูกออกนะครับเป็นแต้มของมาเลเซียครับสิบเจ็ดต่อสิบเอ็ด เกาหลีใต้ยังเสิร์ฟครับลีทังกุลเสิร์ฟลูกนี้ มาเลเซียตั้งขึ้นมาครับยังไงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับนี่ฮะท่วมเลยฮะซันแบ็กลูกนี้ ของลาฟารี่นะฮะ บล็อกได้หรือเปล่า เกาหลีเสิร์ฟลูกนี้เปิดข่าวไม่ดีครับตั้งขึ้นมาลูกนี้มาเลเซียต้องแก้ครับ ก็ต้องดูว่าลูกนี้จะล็อกได้หรือเปล่าบล็อกได้อยู่หรือเปล่าสองอยู่เอาอยู่หรือไม่โอ้ย โอ้บล็อกดีครับเป็นแต้มของมาเลเซีย ต่อสิบแปดครับ เธอทีเอชีนเอาครับเปิดเข่าได้ดีครับตั้งขึ้นมาโอ้ไม่สวยครับต้องแก้มาครับเป็นจังหวะทำแต้มของมาเลเซียอีกครั้งหนึ่งครับมาดูจังหวะลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยนะครับซันแบ็กได้ดีครับ สิบแปดต่อสิบห้า เกาหลีใต้เสิร์ฟลูกนี้โอ้ยแกะมาได้ครับ ซันแบ็กกลับลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ โอ้ทำได้ดีครับตัวเตะของมาเลเซียนะครับ ลาฟารีนะครับ โมฮัมหมัดนะฮะ อัฟฟูดินนะอัฟฟูดินถ้าชื่อเต็มก็เป็นโมฮัมหมัดอัฟฟูดินโมฮัมหมัดลาฟารีนะฮะ โอ้เสิร์ฟดีครับ โอ้จี้มานี่เปิดไม่ขึ้นเลยครับฝั่งของตัวเสิร์ฟมาเลเซียนะครับ เป็นแต้มให้กับเกาหลีใต้ขยับไปเป็นสิบเก้าต่อสิบหก อีกแต้มเดียวจะขึ้นแท่นนะครับของฝั่งเกาหลีใต้ ในเซตที่หนึ่ง สิบเก้าต่อสิบหก ลีแทมกุลครับ จะเสิร์ฟลูกนี้ได้หรือเปล่าหยอลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยไรครับโอ้ตัด match point ของเกาหลีใต้ครับเสิร์ฟลูกนี้เปิดข่าวได้ครับตั้งขึ้นมาสองยูลูกนี้แซนแบ็กโอ้เรียบร้อยฮะติดบล็อกครับโอ้โหดักได้ดีครับ อันนี้ต้องใช้เน็ตเน็ตตัวเองนะฮะตอนนี้ เอาครับมาเลเซียตั้งขึ้นมา โอ้เอาครับดักได้ดีฮะเกาหลีใต้ยุคนี้โอ้ยยังได้อยู่ครับมาเลเซียโอ้ยเรียบร้อยเลยไรครับ นี่โอ้โห ชิ่งกันไปชิ่งกันมาเลยฮะโอ้ อ๋อ แทงกุลตั้งมาลูกนี้ซันซูโอเรียบร้อยครับซันแบ็กได้สวยครับ นี่ฮะตัวเตะหมายเลขสิบของเกาหลีใต้ ยองซูนะฮะ ก็เป็นนักกีฬาหน้าใหม่ครับของฝั่งเกาหลีใต้ หลังจากที่เก็บ มาเก็บตัวฝึกซ้อมในไทยในประมาณ เกือบเดือนได้นะฮะ โอ้ลูกนี้ แกะได้ครับมาเลเซีย โอ้แต่หยอดเอาครับยังแกะไม่ได้ครับเกาหลีใต้ลูกนี้โอ้ย มาเองครับโอ้โหใจร้อนไปนิดหนึ่ง มา ยองซูนะครับมาลูกนี้กะจะเล่นเร็วฮะ ลูกฟาดแล้วไปติดรู้สึกว่าจะติดเลียดเน็ตแล้วมันลงในแดนตัวเองนะครับ กะจะติเตะหนีบล็อกฮะ โอ้เป็นแต้มของมาเลเซียครับพอยต์มาเลเซีย เกาหลีเกาหลีใต้เสิร์ฟครับสองต่อห้า two five โอ้เสิร์ฟดีครับลีแทกุลแม่ตัดจอนี่ลูกอันตรายของเขาเลยครับ นี่ตัวเสิร์ฟหมายเลขหนึ่ง ปีนี้รู้สึกจะ อ้วนไปนิดหนึ่งนะ กินดีอยู่ดีฮะ สามต่อห้าครับตามมาแล้วครับเกาหลีใต้ เสิร์ฟลูกนี้ตัดหยอดยังเกี่ยวไม่ได้ครับมาเลเซียตั้งขึ้นมามาเลเซียลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นแต้มของมาเลเซีย หกต่อสามครับ พอยต์มาเลเซีย เสิร์ฟของ ลิมแทกุลนะคนนี้แหละเอาครับ เปิดขึ้นมา โอ้ลูกนี้โอ้โห ชงแบบป้อนให้แบบทำแต้มเห็นเลยครับ ของฝั่งมาเลเซียครับลูกนี้ จังหวะชงแล้วล้นมานี่ ยองซูเห็นแล้วขึ้นไปซันแบ็กกลับไปทันทีนะ เสิร์ฟลูกนี้ตัดยอดเอาครับยังแกะมาได้ครับมาเลเซียลูกนี้โอ้ซันแบ็กได้ดีครับ สลีปฮะโอ้สะบัดข้อได้สวยฮะ ดูครับเกมเสิร์ฟมาเลเซียจะทำลายเกมรับของเกาหลีใต้ได้หรือเปล่าครับ ดักได้ดีตั้งขึ้นมาโอ้ลูกนี้โอ้สวยงามครับเป็นแต้มให้กับเกาหลีใต้ โอ้นี่ ตัวยกนะของ เกาหลีใต้นะ ยองจูนะฮะ หมายเลขสอง แปดเท่าครับ กลับมาตีเสมออีกครั้งหนึ่งครับของเกาหลีใต้ มาเลเซียเสิร์ฟครับ เอกออเสิร์ฟตัดยอดยองจูดักได้ดีครับลูกนี้โอ้แต่ยอดสวยงามครับเรียบร้อยเลยนะครับ โอ้ยองซูนะฮะแหม่ชื่อกันคล้ายๆฮะ ตัวแต่นี่ยองซูนาย มาเลเซียเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้เปิดศีรษะได้ดีครับเกาหลีใต้ทองจูยกมาให้ยองซูลูกนี้โอ้โห ลูกนี้พลาดครับแหม มาดู เกาหลีเสิร์ฟลูกนี้เปิดเข่าขึ้นมาได้ครับมาเลเซียตั้งโอ้โหตั้งไม่สวยลูกนี้โอ้ แล้วแก้ไม่ดีครับ โอ้ลาซีฟนะฮะ ตั้งเองแล้วก็ฟาดเองก็ไม่ได้ครับลูกนี้ thirty eleven โอ้ลูกนี้แม่ เสิร์ฟไม่ผ่านนะครับ เป็นแต้มของมาเลเซีย point มาเลเซีย สิบสามต่อสิบสอง thirty twelve อ๋อยักษ์โอ้ลูกนี้ล้นโอ้ โห ลูกนี้ล้นแล้วจังหวะยอกซัวเห็นแล้วแบบจัดจ่าเลยฮะใช้ศีรษะโขกไปแต่โขกมันไม่ มันไม่ข้ามฮะ โอ้โหเสียดายลูกนี้ แม่ เป็นแต้มกับมาเลเซียครับตีเสมอครับสิบสามเท่า แหมจังหวะลูกมันล้นแล้วยองซูใช้ศีรษะโขกไปแล้วมันไม่ข้ามฮะ มาดูเกมเสิร์ฟลาซัสครับเสิร์ฟลูกนี้เปิดศีรษะยกขึ้นมายองซูลูกนี้ซันแบ็กเกี่ยวทันหรือเปล่าไม่ทันครับเป็นแต้มให้กับเกาหลีใต้ ตีเสมอขึ้นมาสิบสี่เท่า fourteen all จะล็อก ลูกเสิร์ฟได้หรือเปล่าฮะสิบหกต่อสิบสี่ครับ เอาครับเปิดได้ดีครับมาเลเซีย ยกขึ้นมาลูกนี้โอ้เอาครับโอ้ดักได้ดีครับแต่ล้นนะ จังหวะขึ้นนี้จะยังไงลูกนี้โอ้ฉีกบล็อกได้ดีครับ ตัวเตะของมาเลเซียนะครับ อัพ ลาฟาลี่นะครับ สิบหกต่อสิบห้า sixteen fifteen เสิร์ฟจี้ไปโอ้โหยังแกะมาได้ฮะ โอ้ยเอาครับ แกะได้หรือเปล่าลูกนี้ต้องแก้ไปโอ้ยและแก้ได้ดีครับลูกนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยลูกนี้ โอ้โหเอามาได้ครับของฝั่งเกาหลีใต้ครับ สามารถเกี่ยวลูกมาได้ต้องขอชมนะ ก็นะครับสิบเจ็ดต่อสิบห้าครับเกาหลีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกนี้โอ้เสิร์ฟได้ดีนี่ฮะ โอ้โห ลูกเสิร์ฟแบบนี้นี่โอ้โห เรามามองฝั่งของไทยครับ แล้วจะเปิดได้หรือเปล่าครับลูกเสิร์ฟของลีลิมแทกุลนะ มาเลเซียเสิร์ฟครับ เสิร์ฟมาลูกนี้เอาครับเปิดเข่าได้ดีตั้งมายองสูลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยนครับโอ้ตามได้ดีครับ ตัวเตะของเกาหลีใต้ครับยองซูนะครับหมายเลขสิบ นี่ฮะ น่าจะเป็นดาวรุ่งนะครับพุ่งแรงครับของเกาหลีใต้ครับตัวเตะเดียวครับจะปิดเซตที่สองของทีมเกาหลีใต้ มาเลเซียเสิร์ฟลูกนี้เสิร์ฟพลาดเองครับเอาแล้วเอาชนะไปได้ครับในเซตที่สองของเกาหลีใต้ครับนี่ฮะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อจริงๆ ทำได้ครับโอ้โห บอกได้เลยว่าประเภททีมเดี่ยวชายนี่ เดือดเดือดแน่